ASEAN Connect วันนี้นะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องความท้าทายของผู้พิการในอาเซียนค่ะ อย่างที่เห็นนะคะในกีฬาพาราลิมปิกค่ะ ประเทศไทยนักกีฬาทำผลงานได้ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงและมีการทำลายสถิติด้วย แต่พอกลับมาถึงประเทศไทยปุ๊บก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะคะ การเข้าถึงบริการการใช้โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ในประเทศนะคะ ที่พูดได้ เต็มที่เลยว่ายังไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้พิการสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์เจษฎา ศาลาทองค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาการสื่อสารมวลชน คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องการออกแบบต่างๆ เรื่องบ้านเมืองที่จะทำอย่างไรให้เป็นมิตรกับผู้พิการหรือกับคนทุกกลุ่มใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยคอนเซปต์เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่คำคำหนึ่งที่เป็นคำหลักเลยคือคำว่า inclusive นะฮะหรือว่าการที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะ
หรือว่าเป็นการทำให้สังคมเนี่ยเป็นสังคมของทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเพศใดอายุไหนนะครับอายุเท่าไหร่หรือว่าลักษณะความพิการหรือไม่พิการก็ตามที อย่างตัวอย่างของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเจ้าภาพของพาราลิมปิกเองเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเขาก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนพาราลิมปิกแล้วเรื่องของแนวคิดเรื่อง inclusive เนี่ยมันแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น แล้วก็เราเห็นได้จากบริการต่างๆ อย่างเช่น รถบัสนะครับรถเมล์ของเขาเนี่ยครับก็จะมีเขาเรียกว่า non step bus นะฮะหรือว่าก็คือเวลาที่มันจอดลงมาเนี่ยมันก็จะ กดตัวลงมานะครับแล้วก็ตัวของพนักงานขับรถเนี่ยนะครับเขาก็จะถูกได้รับการ train นะครับให้สามารถที่จะดูแลคนพิการได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็ไม่ว่าจะไปตามสถานที่ต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีเรื่องของทางลาดนะครับมีการออกแบบที่ทำให้คนพิการเนี่ยเข้าถึงได้ทุกที่เลย ซึ่งตรงนี้ครับก็จะทำให้คนพิการเนี่ยสามารถจะใช้ชีวิตได้เองนะครับไม่ต้องเป็นภาระให้กับใคร แล้วก็ตัวของสังคมญี่ปุ่นเองที่เป็น aging society หรือว่าสังคมสูงวัยครับเขาก็มีแรงงานที่เป็นคนพิการเนี่ยสามารถที่จะมาช่วยงานได้ อันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า universal design นะหรือว่าการออกแบบที่ทุกคนเข้าถึงได้ ภาษาไทยเนี่ยนะครับมันอาจจะงงนิดนึงนะครับบางคนใช้คำว่าอารยสถาปัตย์นะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากญี่ปุ่นนะครับถ้าเรามาดูใกล้ในอาเซียนของเราหน่อยเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านอย่างเช่นสิงคโปร์ก็มีตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับคือที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะมี master plan เลยเป็นแผนแม่บทนะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถจะเข้าถึงนะครับเรื่องของการไปไหนมาไหนนะครับเดินทางไปมาหาสู่กันได้เนี่ยนะครับแนวคิดเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น design for all นะครับคำว่า all ในที่นี้คือทุกคนจริงๆนะฮะไม่ได้มีแค่คนพิการแล้วก็ไม่พิการเท่านั้น แล้วก็ยังรวมถึงคนสูงวัยด้วยนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราอยากจะพาไปดูครับเป็นแนวคิดของแผนแม่บทนี้กันสักนิดนึงนะครับก็จะมีอยู่ 4 ด้านด้วยกันสำหรับตัวของ Accessibility Master Plan นะหรือว่าเป็นแผนแม่บทของการที่จะเข้าถึงได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
ค่ะ
ใน 4 ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอันที่ 1 เลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลดนะครับความท้าทายที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือไปแก้ปัญหาที่มีอยู่ปัจจุบันอย่างเช่นทางไม่เรียบหรือว่ามันไม่สามารถจะเชื่อมต่อกันได้นะครับแล้วก็ไปดูว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีความท้าทายอะไรเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับในขณะเดียวกัน สิ่งที่มีอยู่นะที่เห็นเป็นมุมซ้ายล่างเนี่ยนะครับสิ่งที่มีอยู่เนี่ยก็พยายามใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็สุดท้ายอันนี้สำคัญมากนะครับคือการต้องสร้างความตระหนักแล้วก็จิตสำนึกให้กับสังคมโดยรวมเพราะว่าถ้ามันจะผลักดันเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะทำได้เฉพาะแค่คนพิการเท่านั้นแต่ว่าคนทั้งสังคมเนี่ยจะต้องเห็นไปด้วยกันแล้วก็ผลักดันไปด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะเอาว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อคนพิการเมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันนอกกล้องนะคะอาจารย์มันไม่ใช่เฉพาะคนพิการอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวสำหรับเราในอีกสัก 10-20 ปีข้างหน้าพอเราสูงอายุเริ่มเดินไม่คล่องเหมือนทุกวันนี้หรือว่าเราเกิดอุบัติเหตุต้องใส่เฝือกหรือใช้ไม้เท้าเนี่ยเราก็ต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานแบบนี้เหมือนกัน
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับเวลาเราพูดถึงอารยสถาปัตย์นะ Universal Design หรือว่า Design for All เนี่ยนะครับจริงๆแล้วแนวคิดนี้นะครับไม่ได้มีเฉพาะแค่สำหรับคนพิการเท่านั้นนะแต่ว่าคนสูงวัยนะครับก็สามารถจะใช้ประโยชน์จากการออกแบบแบบนี้ได้ด้วยหรือแม้แต่พวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับว่าเดี๋ยวพวกเราวันหนึ่งเราก็ต้องสูงอายุนะครับหรือว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหันเกิดอุบัติเหตุกระทันหันพวกการออกแบบพวกนี้มันก็จะช่วยได้ดังนั้นเนี่ยการที่จะต้องผลักดันให้เกิดแนวคิดเหล่านี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีเฉพาะแค่ คนพิการหรือว่าคนสูงวัยเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆพวกเราทุกคนครับจำเป็นที่ต้องผลักดันแล้วก็ทำให้มันเกิด การออกแบบที่มันจะเข้าถึงได้ทุกคนเกิดขึ้นมานะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจคือเรื่องของการสื่อสารออกไปเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้เราอาจจะได้เห็นว่าการสื่อสารของอย่างในไทยเราเองเนี่ยนะครับเราเห็นว่าอาจจะมีรายการที่เราเปิดโอกาสนะครับให้คนพิการเนี่ยนะครับมาแสดงความสามารถหรือว่าออกมาทำกิจกรรมอื่นๆนะครับเพื่อจะได้ ได้เงินบริจาคบ้างนะครับหรือว่าได้รับความเห็นใจบ้างแต่ว่าแนวคิดแบบนี้เขาจะเรียกว่าแนวคิดเวทนานิยมก็คือว่า
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกสงสารแล้วก็อาจจะให้ความช่วยเหลือเขาหรือให้เงินบริจาคเขาแต่มันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันจะสามารถแก้ปัญหาได้เนี่ยนะครับตัวของคนพิการเองเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบในการตัดสินใจด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึง
ค่ะ
universal design เนี่ยนะครับโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องของทางกายภาพแต่จริงๆแล้วครับถ้าจะให้ลึกไปกว่านั้นเนี่ยนะครับคนพิการเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบแล้วก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาคุยกันเรื่องความท้าทายของคนอาเซียนค่ะความท้าทายของผู้พิการในประเทศอาเซียนนะคะ แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจะแก้ปัญหาได้เนี่ยทุกคนต้องมีความเห็นต้องมีการปรับทัศนคติแล้วก็สร้างการตระหนักรู้นะคะสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีนโยบายของรัฐบาลที่ช่วยผลักดันให้เกิดเมืองที่เป็นของทุกคนด้วยเช่นกันค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ